พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยบบทที่ 26 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 บันทึกว่า ท่านได้ช่วยผู้ไม่มีกำลังมากจริงหนอ ท่านได้ช่วยแขนที่ไม่มีแรงแล้วหนอ ท่านได้ให้คำปรึกษาแก่คนที่ไม่มีสติปัญญา และได้ให้ความรู้มากที่สำฤทธิ์ผลจริงหนอ ท่านเปล่งวาจาออกมาด้วยความช่วยเหลือของใคร และวิญญาณของใครได้ออกมาจากท่าน ข้อคิดจากพระวจนะ คนที่มีวิญญาณอย่างพระเจ้า 1. จะเป็นผู้ช่วยคนที่ไม่มีกำลัง 2. จะเป็นผู้ช่วยคนที่แขนไม่มีแรง 3. จะเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่คนที่ไม่มีสติปัญญา 4. จะเป็นผู้ให้ความรู้แก่ผู้คน 5. จะเป็นผู้ที่ใช้วาจาช่วยเหลือผู้คน 6. จะเป็นคนที่ตระหนักว่าใครเป็นผู้ทรงนำเรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ